สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับร้านสาระดีๆก็มีสาระความรู้มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการแก้ปัญหาเครื่องพิมพ์ Epson L3110 พิมพ์แล้วหมึกไม่ออกนะครับหรือว่าสีเพี้ยนนะครับเป็นเส้นนะครับหมึกออกไม่สม่ำเสมออาการค่อนข้างหนักนะครับจริงๆแล้วผมเคยทำคลิป ในการแก้ปัญหาเบื้องต้นมาแล้วนะครับสำหรับเครื่องพิมพ์ Epson L3110 นะครับจะเป็นการล้างหัวพิมพ์นะครับ ล้างสัก 3-4 รอบก็จะหายนะครับแต่ในกรณีที่ อาการของเครื่องพิมพ์ค่อนข้างที่จะหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นหมึกไม่ออกนะครับปริ้นแล้วสีไม่ออกหรือว่าปริ้นแล้วสีเพี้ยนสีเป็นเส้นนะครับไม่สวยงาม ถ้าอาการค่อนข้างที่จะหนักก็ ให้เพื่อนๆนะครับลองนำเทคนิควิธีในคลิปที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้ลองนำไปใช้ แก้ปัญหาดูนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการแก้ปัญหานะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามร้านสาระดีๆพร้อมรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากร้านสาระดีๆของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีนี้จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือต้องมีไขควงนะครับอย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่สองต้องมีสลิงนะครับหรือว่าหลอดฉีดยานะครับหลอดฉีดยา แล้วก็ กระดาษทิชชู่นะครับไว้ซับหมึกนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการแก้ปัญหากันเลยนะครับลำดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดฝา เปิดฝาตรงนี้นะครับ แกะออกมาเลยครับ มันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับตรงนี้ครับ2ตัวนะครับด้านบนนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีน็อต1ตัวแล้วก็จะมีฝั่งนี้อีก1ตัวเห็นไหมครับ ให้เราคลายน็อตออกเลยนะครับ หลังจากที่เราคลายน็อตทั้ง2ตัวออกแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับเปิดฝา นะครับจับเปิดฝาเครื่องสแกนนะครับ เปิดฝาขึ้นมาแล้วก็หา อะไรมาหนุนไว้นะครับ อะไรมาหนุนไว้นะครับ เพื่อให้ฝามันเปิดให้กว้างนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูที่ตัวตลับหมึกนะครับนี่ตลับหมึก นะครับตลับหมึกจะมีอยู่ทั้งหมด4สีนะครับก็คือ ดำเหลือง ชมพูแล้วก็ฟ้าตัวสุดท้ายนะครับ โอเคจากนั้นนะครับเราก็แกะตลับหมึกออกมานะครับมันจะมี เดือยอยู่ตรงนี้นะครับกด เข้านะครับแล้วก็ดึงตลับหมึกออกมา นี่ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเห็นไหมครับ นะครับตลับหมึกมัน แห้งนะครับตลับหมึกมันแห้งนะครับ นี่ ที่1หัวที่2นะครับตลับสีเห็นไหมครับ หมึกมันไม่เข้ามาในตลับนะครับ มันอาจจะมีการย้อนกลับนะครับ หมึกมันอาจจะย้อนกลับ อันนี้สีดำนะครับแล้วก็สีเหลืองครับสีเหลือง นะครับไม่มีหมึกเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ หมึกมันไม่ไหลเข้ามาในตัวตลับนะครับ นะครับ สีน้ำเงินก็ขาดนะครับเห็นไหมครับ ขาดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ทำการดูดสีนะครับ เทคนิควิธีการดูดสี นะครับให้หมึกมันเต็มนะครับเหมือนสีดำสีดำไม่มีปัญหาอะไรนะครับเห็นไหมครับ สีดำเต็มเลยนะครับ สีดำเต็มก็ไม่มีปัญหานะครับเราก็ไม่ต้องดูดนะครับ ไม่ต้องดูดนะครับที่เราต้องดูดก็คือ3สีนะครับ3สีนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็เป็นหลอดฉีดยานะครับสลิงนะครับ ดันไปให้สุดนะครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆเสียบที่ช่อง ตรงนี้เลยนะครับ เสียบสลิงดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปจากนั้นนะครับค่อยๆดึง นะครับค่อยๆดึง ครับ ค่อยๆดึงขึ้นมา ดึงเข้ามานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำหมึกนะครับเห็นไหมครับ น้ำหมึกมันจะ เข้ามาแล้วนะครับนี่น้ำหมึกมันเข้ามาแล้ว นะครับน้ำหมึกมันเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ พอเข้ามาแล้วเราก็ดึงหลอดฉีดยาออกเลยนะครับแล้วก็ซับหมึกที่อาจจะ เปื้อนนะครับ เห็นไหมครับจากเมื่อกี้นะครับ น้ำหมึกไม่มีเลยนะครับสีเหลืองนะครับตอนนี้เราดูด นะครับเราดูดหมึกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ เต็มแล้วผ่านแล้วนะครับตัวที่1นะครับ ต่อไปก็สีแดงนะครับ เสียบเข้าไปทำเหมือนเดิมครับ ค่อยๆดึงนะครับให้น้ำหมึกมันไหลเข้ามา ให้เต็มนะครับ ให้เต็มพยายามอย่าให้มีฟองอากาศ นะครับ โอเคจากนั้นดึงออก ซับ ทิชชู่ซับนะครับ สีที่2แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ สีฟ้านะครับ สีฟ้า โอเค สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับเนี่ย หลังจากที่เราดูดน้ำหมึกเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมครับ หมึกมันจะเต็มเลยนะครับหมึกมันจะเต็มตลับนะครับทุกตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ใส่ตลับหมึกเข้าไป สีดำก่อนนะครับ ไล่ให้ถูกนะครับดูตามนี้เลยนะครับ ไล่ให้ถูกนะครับเพื่อนๆครับเริ่มจากสีดำนะครับต่อไปก็สีเหลือง นะครับ สีเหลืองสี แดง หรือว่าสีชมพูนั่นแหละครับ นะ แล้วก็สีฟ้านะครับ นะครับกดเข้าไป เช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนของการดูดน้ำหมึกนะครับเข้าสู่ตลับนะครับก็เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เราปิดฝา นะครับปิดฝาเครื่องพิมพ์ ปิดฝา ลงมานะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเครื่องขึ้นมานะครับแล้วก็ อย่าเพิ่งใช้เลยนะครับเราจะต้องทำการล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับให้เพื่อนๆทำการล้างหัวพิมพ์ สัก2รอบนะครับวิธีการล้างก็ กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มกลมๆแล้วก็มีสามเหลี่ยมนะครับ กดค้างไว้นะครับให้ไฟที่ปุ่ม power มันกระพริบนะครับแล้วเราค่อยปล่อยนะครับ ก็จะเป็นการล้างหัวพิมพ์นะครับ ในระหว่างที่มันล้างนะครับมันจะกระพริบตลอดเวลานะครับ ถ้า ล้างเสร็จแล้วนะครับไฟ จะ หยุดกระพริบนะครับไฟมันจะนิ่งนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นวิธีการสังเกตนะครับโอเคนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับรอบที่1นะครับให้เพื่อนๆล้างอีกรอบหนึ่งนะครับล้างสัก2รอบนะครับ กดค้างให้ไฟกระพริบ พอมันกระพริบนะครับเราก็ปล่อยมือนะครับ โอเคครับไฟนิ่งแล้วนะครับแสดงว่า เครื่องทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เราปริ้นทดสอบหัวพิมพ์ดูนะครับว่า หัวพิมพ์ พร้อมที่จะใช้งานหรือยังนะครับมันยังเป็นเส้นอยู่หรือเปล่านะครับก็วิธีการนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องเสร็จแล้วก็ให้เรากดที่ปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม power ให้ไฟขึ้น ปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยนะครับ จะเป็นการปริ้นทดสอบหัวพิมพ์นะครับ ถ้าปริ้นออกมาแล้วมัน ไม่มีเส้นขาดนะครับสีออกสม่ำเสมอนะครับ ก็แสดงว่า ใช้การได้ปกตินะครับ โอเคครับ นี่ครับ ออกมาแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆดูครับสังเกตดูครับ สี นะครับตลับสีนะครับไม่ว่าจะเหลือง ชมพูหรือฟ้านะครับออกครบนะครับเส้นก็ไม่มีขาดนะครับสีดำก็ออกครบนะครับสีดำก็ไม่มีเส้นขาด ใดๆทั้งสิ้นนะครับออกครบเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าการ แก้ไขปัญหานะครับ ปริ้นไม่ออกนะครับหรือว่าสีเป็นเส้นนะครับของเครื่องที่มีปัญหาค่อนข้างหนักนะครับก็คือหมึกมันไม่ไหลเข้าไปในตลับนะครับเมื่อหมึกมันไม่ไหลเข้าไปในตลับนะครับถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับก็จะทำให้หัวพิมพ์มันตันได้นะครับมันไม่มีน้ำหมึกไปหล่อเลี้ยงนะครับมันก็จะตันนะครับมันก็จะแห้งแล้วก็ตันในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวิธีการแก้ปัญหานี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ใช้ได้ผลค่อนข้างที่จะ ดีทีเดียวนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ